โอ้ยแต่ละวันอ๋อ
ไม่วิ่งแต่
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โหผมไม่ได้ติดมาเลย
อุ้ยทำไมพี่หล่อขนาดนี้เนี่ยอืม
ผมไม่ได้ติดมาเลย แรกของผมมันทำมาตัวใหญ่ลดขนาดลงมาเหลืออยู่ตัวเล็กเอง
โอ้โหพี่ใส่ปั๊มลมด้วยเหรอ โคตรหล่อ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ปั๊มลมทำงานด้วยนะครับ โอ้ย แบตรถใหญ่เลย
สี่สิบแอมป์
พี่ทำมานานยังเนี่ย
ก็ทำมาก่อนช่วงปีใหม่
ลงปีใหม่ อันนี้คืออันนี้คือชอบเลยใช่ไหม
บาน ที่แรกผมติดเนี่ยอยู่ตรงนี้ถังลมวางอยู่นี่แล้วตัวนี้ตัวเดิมวางอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ผมก็เลยขยับออกใส่สองสี่
อืม อันนี้พี่ พี่วิ่งแถวนี้ประจำเลยเหรอ
ผมเดี๋ยวช่วงเมษาผมก็กลับบ้านไปใหม่เกณฑ์ทหาร
ที่ไหนพี่
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์โอ้โห
ไม่ได้ป้ายทะเบียนผมมาจากเพชร
หล่อเลย โคตรสวยอ่ะสวยจริงนะเนี่ย แต่บางคนอาจจะมองแบบแปลกๆกันอยู่นะ <laughs> สวยมากเลยนะ สักบทเลยพี่ สักหนึ่งซิงเกิลนี่ ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย อุ้ยดังอะเนี่ย เออ โอ๊ย อ่า เออ เฮ้
อัดปอเอ้ยอัดลงไปร้อยห้าสิบ
เออ เออยาวเลยโอ้วุ่นวายเลยเราโอ้ตายแล้ว รอครับรอรอรอ
กะว่าจะใส่ตาพระรามสองวางหลังแล้วสองบาท
แค่นี้ก็ดังแล้วนะพี่ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ใช้ได้อยู่แล้วเพราะผมออกเพจด้วย
อ๋อ อันนี้เป็น ของที่ไหนนี่เจอ ครับเจอก็ทักทายครับ อันนี้ก็อยู่กันที่วังน้อยนะฮะ กำลังเดินทางกลับบ้านครับเจอพอดี สุดยอดเลย สวยงาม ไปะอ่ะโอเค กลับบ้านน่าจะ <laughs>
ผมเห็นพี่ตั้งแต่อยู่ตรงทางเข้าไทยวัสดุแล้วผมนั่งเล่นอยู่
ใช่เหรอ
เอาแล้วผมไอ้ลั่นแล้วเอากลับลำได้ออกตามเลย
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
ปกติอะถ้าเกิดผมเลี้ยวเข้าผมเลี้ยวเข้าตั้งแต่ตรงเซเว่นตรงนั้นแล้ว
อ่า
ตรงสะพานกลับรถแล้วผมวักอยู่ตรงสะพานเป็นโต้
เอาสติ๊กเกอร์มาให้ไอ้มิกอะรู้ใจมิกอยู่มั้ง เออน่ะยาวเลยทีนี้
ที่แรกของผมทำตัวใหญ่
ครับ
แล้วผมลดขนาดมาแล้วเหลือตัวเล็กแค่นี้ มันไม่เท่าไหร่ เห็นว่าตัวเล็กตัวเล็กมันใหญ่ไง
อันนี้กลุ่มพี่เลยใช่ไหม
ใช่
วัยรุ่นเลย
แล้วก็มีของ
ไหนอะไม่เห็นแบ่งผมบ้างเลย
แล้วก็มีผมไม่ได้ติดมาดิพี่
<laughs>
แล้วก็มีของวัยรุ่นเพชรบูรณ์
เอ้ยแต่ผมผ่านผมผ่านบ่อยอยู่
นี่ วัยรุ่นเพชรบูรณ์ วัยรุ่นเพชรบูรณ์
สติ๊กเกอร์ตัวนี้ของเราไม่เหลือแผ่นสุดท้ายแล้วด้วย
เออนี่แผ่นสุดท้ายแล้วนะพี่ ขนาดผมยังไม่มีติดเลย
ของผมบางเพื่อนอ่ะมันให้มามันให้มาเท่ากับแผ่นป้ายตรงนี้เลยไม่ได้ติดไหน อันนี้ก็ล้อแบบเหมือนว่าล้อขยับขยายแหลกท้ายเป็นบาไอ เป็นบาไอบาสไลด์
เออ เออถ้าถ้าใส่มันจะได้ใหญ่กว่าเดิม
ใส่บาสไลด์แล้วก็ใส่กล่องสติกเกอร์จะได้แปะได้เยอะ
เดี๋ยว โคตรเฟี้ยวอะครับ
มันติดไฟโยนไอ้สายมันขาดที่มันติดไฟโยน
สั่งเอาใช่ไหม ไปอยู่
ติดตรงร้านนั้นเลย
อ๋อตรงร้านแต่งรถนั่นนะ
ใช่ที่พี่ผ่านมาที่ว่ามีมีไฟพี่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 ผ่านมาตรงนั้นอ่ะ
อ๋อพี่ขี่พี่ขี่ตามออกมาเลยเหรอ
ตรงนั้นเลย ใช่ <laughs> ก็ผมไปอยู่ตรงนั้นไง
แน่นอน แล้ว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 พี่ก็ขี่กลับนี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวผมไปดูเทิร์นเข้าตรงนู้นเส้นนู้น
อ๋อเข้าเข้าเข้าป่าอ๋อ
แต่เสียงแต่ละเสียงมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้แต่งทำทำมาดีแล้วเขาให้มา
เออวะ แสบหูเลยนะพี่
ไอ้ปากเนี้ยผมไม่ได้ใส่สปริงแต่ปากเนี้ยผมใส่สปริงไว้
อืม สวยอ่ะกระพริบทั้งคันเลย
ทีแรกผมพลาดนี่ พลาดหลังเบี่ยงออกซ้ายขวา แล้วคันนี้เวลาผมออกเกตอะนำหน้า มันไม่ได้ยินสิบล้อมันตามไปอย่างเงี้ยผมบี้อะมันไม่ได้ยินก็เลยย้ายไปหน้า
อ่า ใช่อยู่ไม่ได้ยินตอนแรกผมก็ว่าเสียงใครวะตามหลังมา
พี่เห็นเลยไอ้ไฟพม่าผมยิงอะ
จริงผมไม่ได้ค่อยผมขี่รถไม่ค่อยดูทางหรอก
เปิดไฟพม่าตามตู้อยู่
บางบางทีถ้าว่าแต่เดิมทักก็ไม่ได้ยินนะผมเปิดลำโพงอยู่ในรถไงบางทีมันก็ไม่ได้ยิน
โอ้อันนี้ไม่ไม่เติมแล้วลั่น
เจ๋วเลยครับ โซนบางน้อยฮะทักทายครับผม หวานเจี๊ยบ โอ้ปั๊มทำงานตลอดเวลาเลย
บางทีผมตันกลับบ้านอ่ะผมไปเจออยู่ทีมเดียวกันอยู่ ตอนไหนนี่อันไหนนี่เนี่ยจำไม่ค่อยได้สติ๊กเกอร์เจอจากอันไหนก็ไม่รู้เลย
<laughs>
ฝั่งนี้ก็มี
มี
ต้องปิดไฟ
โอเคผม ไปอีกไกลเลยพี่ บุรีรัมย์อ่ะ ไปผมไปแล้วนะงั้นอ่ะ ขอบคุณมาก
อันนี้ผมก็ทำไม่ไม่ใช่น้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฝากน้องเดี๋ยวผมให้ตุ๊กตาตัวนี้ ใส่